She shot me, she shot me, bang bang, she shot me, she shot me, she shot me, bang bang.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ใหม่ครับขาซันเดอะซีรีส์ครับผม
เย
เย้
โอ้โหก้ระโดดที่สูงหน้าแตก
หัวนี่แทบแตก
<laughs> โอเค วันนี้เราก็มาทำอะไรดีนะครับ
นี้เราจะไปจับแพนด้านะฮะเราจะเอาแพนด้าที่เรามีอยู่เนี่ยมาเป็น
จับแพนด้า
สัตว์เลี้ยง
โอ้ตอนแรกเราเราเราแค่ลากมันเข้ามาเนาะเราพายเรือเข้ามา
ใช่มันยังเป็นแบบเหมือนสัตว์ป่าไง ยังไม่ได้ล่า
ใช่เลยยังไม่ได้จับ เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปจับก่อนครับ
เอ๊ะมันมันไกลๆจังเลย
เนาะรู้สึกว่ามันไกลขึ้นเนาะ กรงแพนด้ามันแปลกๆไกลขึ้นด้วย
ผมใส่คิดไปเอง
คิดไปเองจริงหรือเปล่า
นะมันไม่รู้ว่าทำไมมันไกลขึ้น อ่ามีคำว่าแพนด้าด้วยอันนี้พี่กันมาทำ
ไหนใช่แพนด้าแล้วก็หน้าจูมุ
นาจุมุ
ใช่ต้องมีหน้าจูมุ
นาจุมุ
นี่ไงเราก็มาปลูก sugar cane ไว้
ใช่ฮะเนื่องจากว่าแพนด้าเนี่ย
นี่เลย
มันกิน sugar
ใช่ชอบกิน sugar
sugar นี่
เจสพี เยสพีด้วยนะ
<laughs> ชึบนี่ผมได้นะผมตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะ
ไหนอีกตัวอยู่ไหนหาไม่เจอแพนด้าซ่อนแอบ
แอบอยู่ในป่าฮะผมตั้งว่าอะไรดีหลินปิงดีไหม
เอาสิ
อ่าหลินปิง
เนาะ
กันก็หลินฮงหลินหุยอะไรก็แล้วแต่นี่หลินปิงมาแล้ว L I N H U I หลินหุย
L I N H U I ลินหุย
หลินหุย พี่กันทำไมกรงมันให่ญ่ๆวะเขาให้แล้วมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้ไม่ใช่เหรอ
เย เนาะกรงมันใหญ่ขึ้นอะไรก็อะไรก็ใหญ่ขึ้น
เออสงสัยคิดไปเองแล้ว
ได้แล้วครับหลินปิงกับหลินหุยคนละตัวเลย
อุ้ยเขาใช้ตัวใหญ่หมดเลยว่ะ
แน่นอน
เออผมนี่แบบ
ด้วยความเท่
เงี้ยเท่ต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อ
เราก็จะไปทำฟาร์มจระเข
โอ้้
ใช
ย่
นะตามคอมเมนต์ที่น้องเขาบอกมาเลยนะครับแล้วก็
ทำไมน้องเขาถึงอยากดูจระเข้กันไม่รู้ไม่เข้าใจ
ใช่ดูเสียงส่วนใหญ่ไงก็แบบพี่อยากเห็นฟาร์มจระเข้ของพี่ๆจังเลย เฮ้ย
อ่าได้ฮะเดี๋ยว อะไรอ่ะ หมาปู
ว้า
เอาแล้วไม่ตีหมูทำไม
ย หาเรื่องไงหาเรื่องไปแล้ว
อ่ะ เรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้ผมไม่มีอุปกรณ์
ผมก็ไม่มีเหมือนกันผมเป็นคน
เอ้ยอุณหภูมิผมขึ้นนะเดี๋ยวผมแช่น้ำแป๊บ
ใช่ตอนนี้มันแบบหน้าร้อนแล้วนะครับ
ใช่หน้าร้อนคือร้อนมากก็มาปรับอุณหภูมิ
ใช่
ให้ตัวมันเย็นลง
หญ้านี่อย่างแห้งบอกเลย
โอเคปะเราเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า
ไปครับ มาหาอุปกรณ์กันเลย
ตอนนี้ของเขิงนี่กระจุยกระจายหายหมดเลย
ใช่เขาเรียกว่า เละเทะนะครับ
เละเทะกระจุยกระจาย
ไป จัดการสร้างฟับฟับ ฟับฟับ
ผมต้องทำทั้งขวานทำทั้ง pickaxe เดี๋ยวรอสักครู่
ใช่ทำทุกอย่าง
แร่เลยเนี่ยโอเคเจอแล้ว
นี่ พี่กันสายชมพูโคตรแบล
ไหนใส่ชมพูอะไร
นี่ทุกอย่างชมพูหมด
ไหน
นี่
อ่า pickaxe ม่วงว่ะแถวบ้านเรียกสีม่วง
เออ จริงป่ะ
เออสีเอ้ยสีชมพูอ่ะ
ทำไมเถอะ เอาอะไรวะแอกิ
เออมันชมพูแหละเวลาถือแล้วมันเป็นสีม่วงๆนิดนึง
นอนเยอะๆนะครับ
<laughs> ตานี่ตาจะบอดสีเนี่ย โอ้
นอนกันน้อยนะครับแหม
ใช่นอนกันน้อยมาก
ช่วงนี้ ถามว่าทำอะไร
ทำอะไรดีฮะ
เมา
เมาเมาทั้งคืน
เมาส์มอยไม่ยอมนอน
ไม่หลับไม่นอนเมาเรื่องทำนู่นทำนี่
ใช่ทำอะไรดีเนี่ย
โอเคโอเค
นี่เลยนี่คือคอกเล็กของของเราคอก
คอกเล็ก
น้องบอกทำไมไม่สร้างคอกขังพี่กันพี่แอกินี่ไงคอกสร้างเองแล้วขังทั้งคู่
นี่ไงคือข้อขังพวกเราเนี่ยกดแชทดูโอ้โหอันเบอร์เริ่ม
ใช่ ขังกันและกันดูสิ
ใช่
ทางด้านซ้ายของบ้านเรานี่แบบ ชมพูสะพรั่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะซากุระใช่ไหม
ใช่ซากุระ
เออซากุระเบ่งบานทางขวานี้เป็นแบบสีหลากหลักสี
ใช่เป็นป่าหลากสี
เออแดงเขียวเหลือง
นะครับ น้องๆก็จะเริ่มงง่แบบว่าเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันเปลี่ยนไปนะครับ
ใช เอออย่าไปสนใจฮะดูจระเข้ดีกว่า
ก็ตามนั้น ใช่
นี่เราจะมาจับทำฟาร์มจระเข้กัน
ใช
ก็ต้องหาจระเข้ใช่ไหมเดี๋ยวนะเราจะทำบริเวณไหนนะ
่ ผมว่าจะทำตรงนู้นครับ ทางนี้เลย
ตรงไหนนะ
ผมรู้สึกว่าร้อนมากเลยนะแถวเนี้ยร้อนมากๆเออผมเหลืองมากอะบอกเลย
ผมจะร้อนตายเนี่ย อุณหภูมิค่อนข้างรุนแรง
ใช่แถวนี้แบบน่าร้อนมากนะครับนี่ไง
ใช่
เรามีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนี้เว้ย
ก็เดี๋ยวเราต้องล้อมรั้วใช่ไหม
ใช่เราจะล้อมรั้วแล้วก็ทำสะพานข้ามไปที่ดอกซากุระด้วย
อ่า เออที่ผมคิดไว้เนี่ยจะทำสะพานด้วยเออข้ามไปตรงฝั่งนู้นจะได้แบบข้ามไปข้ามไปอะมีจระเข้ลอยรอ
ใช่ เอ อแบบใครมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยก็จะมีความโรแมนติกแบบว่าโอ้โหได้เดินเข้าไปในท่ามกลางซากุระแต่มองลงไปไอ้สัตว์จระเข้
อุ้ย เออมันลงไป ไอ้เคนี่รองาบ เนี่ยนะทางลงก็ไม่มีทางออกก็ไม่มี
ใช่เป็นสะพานวัดใจนี่ไงโดดนี่ไงครับ
ไหนดีนะ
แทนแทนใช่
กระโดดออกตรงเนี้ยนะ เอ๊ะทำตรงไหนทางออกดี
ได้หมดฮะทำได้เลยฮะ
ตรงนี้ละกันนะตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ขวานแดงด้วย
ใช่ขวัญแดงแรงฤทธิ์ พี่กันต้องมาล้อมล้อมทำรั้วกันอ่ะก็อาจจะกันฝั่งนี้ไปเลย อาจจะทำกลมทำแบนเลยแล้วแต่เลยมาเดี๋ยวผมจะทำสะพานเอง
ได้ครับ
นะเรื่องสะพานที่ขอให้บอก
สะพานสะพานเป็นแบบโค้งๆด้วยใช่ไหม
ก็อาจจะโค้งนิดหน่อยนะจระเข้จะได้ลอดใต้สะพานได้
อ่า สุดยอดเดี๋ยวผมขอไปแช่น้ำก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวตาย
แง่ไม่ธรรมดา ผมก็จะตายเหมือนกันเนี่ยอุณหภูมิ
ตอนนี้แบบ ร้อนมากร้อนได้อีก
ภูมินี่แรงมากเดี๋ยวผมทำสะพานที่การทำรั้วกั้นเลย
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่ทำให้ดีล่ะ น้องๆรอดูอยู่
ออกมาก็จะเป็นแบบสะพรึงสะพรึงหลึงลึง
พึ่ง นี่คืออะไร พี่ทำอะไรกัน
พี่ทำอะไรกันทำฟาร์มจระเข้ของน้องๆไงครับ
ใช่น้องๆเขาจะดูฟาร์มจระเข้ต้องทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวผมกินสตรอเบอรี่แป๊บค่อนข้างหิวแมวไม่มีน้ำดื่มเนี่ยต้องทำแก้วน้ำด้วย
ใช่ทำเผื่อหน่อยครับทำเผื่อหน่อยครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
เสียงหาย <laughs> ดูจากสภาพ
ดูจากสภาพการนอนน้อยของพวกเรา
เออ เสียงนี่ไปกันหมดแล้ว
ใช่
น้ำดื่มใสสะอาด
น้ำดื่มใสสะอาดตา ไม่เราจะไม่ไทยอิน
ตา ตา ตาเราจะไม่ถ่าย
ตาเราจะไม่ถ่ายตาท้องผูก
ตาทองผูก
โคตรแย่
โคตรแย่เลย
กั้นสักตรงนี้แล้วกันกั้นง่ายดี
จัดเลยฮะอยากทำอะไรทำเลย
อยากทำอะไรทำเลยตอนนี้อยู่ในน้ำครับรู้สึกเย็นสบาย
มีความเย็นสบายอ้าวมีคนฟังเกาค้าด้วยแล้วผมค้าว่าทำไมเนี่ย
ใช่ ผมไงครับผมวางให้ผมเป็นคนดี
เออผมค้าว่าทำไมก็ไม่รู้เนี่ย
วางไปเลย
วางไปเลยฮะอยากวางวางเลย เอ๊ะ ทำไมมืดขนาดนี้ไม่กลัวซอมบี้มาหรือไงนอนไหม
เลยผมอยู่ในน้ำแม่ผมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น
ระวังนะฮะอยู่มืดๆอาจจะมีตัวอะไรงาบขา
เฮ้ยจริงหรือเปล่ามันมีโลกแบบคนกลัว สิ่งใต้น้ำ
ใช่จริงๆก็น่ากลัวนะเวลามองใต้น้ำมืดๆ
ใช
โดยที่เราไม่รู้ว่าอาจจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
่ ใช่
น่ากลัวคน
น่ากลัวมาก
คนลุกสู้เลย
นี่คือแบบว่าใช้สัญชาตญาณล้วนๆเพราะว่า อะไรรู้ไหมครับผมดำผุดดำว่ายแล้วมันก็เบี้ยวบ้างอะไรบ้าง
อ๋อไม่เป็นไร
มันคือศิลปะครับน้อง
นะ มันเป็นรั้วที่เออมันคือศิลปะคือเอามาขังจระเข้ไง
ใช่ผมจะบอกว่าผมเคยเรียนศิลปะเว้ยแล้วผมแบบโดน คุณครูว่า บอกว่า
ว่าเรื่องอะไรเอ่ย
อย่าทำงานช่วยๆอย่างนี้มาส่งนะครับแล้วเขาก็ให้เจ็ด
อ้าว
เพราะเขาแบบ
ให้เจ็ด
นั่นคือต่ำสุดของเขาแล้วไงเขาจะไม่ให้น้อยกว่านี้
ต่ำสุดเต็มสิบใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
เฮ้ยโอเคอยู่
เด็กจะแบบ
เอ๊ะวัวตัวนี้ยังไงเนี่ย
คือที่จริงอ่ะถ้าได้ต่ำถ้าต่ำกว่านี้เขาก็จะให้ต่ำไงแต่ว่าคือเหมือนเขาให้กำลังใจเด็กไง เขาจะแบบให้เกณฑ์ต่ำที่สุดคือเจ็ด
อ๋อให้กำลังใจ
จะทำช่วยแค่ไหนก็เจ็ดไงแต่เขาด่าไง
อ๋อเขาด่าไปแล้ว
ใช่ อย่าทำงานช่วยๆอย่างนี้มาส่ง
แล้วแล้วแล้วพี่กันทำดีไหม
โคตรแย่เออแบบแย่มาก
เอ้า มันคืออะไรอะที่ทำ
คือผมไม่ ไม่เก่งศิลปะไงก็แบบ
อ่าฮะเข้าใจ
วาดรูปแบบ อยู่มอบอยู่มอบมปลายแต่วาดรูปเหมือนเด็กประถมไปส่ง
นี่ไง สมควรโดน
<laughs> วาดไม่เป็นไงโอ้โหเขาเซ็งบอกเลย
เอ้า
คิดว่ามันจะมีซอมบงซอมบี้ไหมเพื่อน
มีสิครับระดับนี้
มีด้วยเหรอเกมนี้มีผีด้วยเหรอ
มีสิเดี๋ยวมันก็มา ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผีในเกมนี้
เออเกมนี้มีผีด้วยเหรอ
มีปะ เออมีผีปะ
เออไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ
เออ
แต่ถ้าฟ้าผ่ากลางหัวก็รู้เรื่องอะ
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวฟ้าก็ผ่าระวังตัวไว้
แต่ตอนนี้หนาวมากนะสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีคืออุณหภูมิ
ใช่ฮะอุณหภูมินี่ค่อนข้าง
นี่ไงนี่ไง มีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนแล้วเพื่อน
อะไรล่ะ ตัวอะไร
ข้างหลังผมเนี่ยกำลังว่ายน้ำมาทีละอะเยาะอะแยะ
โอ้ยผมมองไม่เห็นพี่กันเลยซ้ำนะมืดตื้อ
มืดตื่นขนาดนั้นเลยมา
ๆมืดมาก
ขอเก็บเลเวลแกหน่อยเถอะ ฮาร์ดเดน
ฮาร์ดเน็ต
ฮาร์ดเดน ฮาร์ดเน็ต
เอ้าล่วง บ้าเอ้ย
โอ้ยผมทำงานใต้น้ำผมหนาวมากผมบอกเลย
ตอนนี้หนาวแล้วตอนแรกร้อนเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยพอเราแบบ
เออพอตอนกลางคืนปุ๊บก็หนาว
ใช่
นี่นี่ไงรั้วฝั่งแรกของเราแต่ยังไม่ได้กั้นใต้น้ำนะ
ยังไม่ได้กันใต้น้ำยังไงเด็กตายตายหิวน้ำหรือว่าอะไร
โอ๊ย ไม่หิวน้ำหนาวหนาว
หนาวตายเรียบร้อยฮะต้องเอาฮีตเตอร์มาแล้วแหละ
ช่วยด้วย ผมหนาวมาก โอ้โหถึงขนาดนี้ก็ต้องแบบ teleport กลับบ้านเลยจ้า
teleport กลับบ้านเลยทีเดียว
เปิดฮีเตอร์ด่วน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยหายสักทีอากาศหนาว
นะหนึ่งสองสามสี่
เขายังชั่วที่
ห้า
ยืนใกล้ฮีเตอร์
เรานอนกันดีไหมนอนให้มันอุ่นๆมานอนกันก่อนดีกว่า
ใช่ โอเคผมค่อยตื่นมากินข้าวแล้วกัน
เย้มีสตรอเบอรี่อยู่หลังบ้านนะฮะกินได้ทันที
นอน ได้เลย เรากินแต่สตรอเบอรี่นะครับ
ใช่เพราะว่ามันปลูกง่ายดีปลูกง่ายสุดละ
ใช่แล้ววัวเราก็ไอ้นี่แล้วนะใกล้แล้ว
วัวเราก็เริ่มมีหลายตัวแล้วหลาย
ก็คือแบบ เยอะแล้วใช่แต่เดี๋ยวไม่ได้ฆ่า
เออเดี๋ยวไปเพาะพันธุ์เพิ่มใช่
ส่วนหัวใจของเราเนาะก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะมันจะขึ้นนะครับเราต้องทำ achievement เยอะ
ใช่ฮะต้องปลดล็อก achievement ซึ่งตอนนี้ยังทำ achievement อะไรไม่ได้เลย
ๆใช
เพราะว่าไม่มีอะไรทั้งนั้น
่ น่าจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะช่วงนี้ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับหมายถึงในเกม
ใช่หมายถึงชีวิตจริงเอานึกว่า ในเกมนี่เอง
<laughs> ชีวิตจริงก็ใกล้ๆแล้วนะใกล้แล้วผมชอบหน้าหนาวมากเลยชีวิตจริงอ่ะผมเป็นคนที่ชอบหน้าหนาว
ใช่เพราะว่ากรุงเทพมันร้อนเวลาแบบอะไรหนาวๆมาก็สุดยอดเลย
เออแล้วบ้านผมก็แบบอยู่แบบเกือบเหนือด้วยไงก็รู้สึกแบบเย็น
อ่าใช่ไหมก็เลยชอบ
ใช่ ใช่แล้วอะไรที่แบบเย็นๆแล้วแบบใส่เสื้อคลุมหนาๆอย่างเงี้ยมันแบบ มันฟิน
มันฟิน
ใช่
อ่า get feel
เฮ้ยมีเสียงแมวว้าวเฮ้ยแมวว่ายน้ำเย็ดเต๋
ไหน จริงเปล่าเลี้ยงเปล่าแมว
เลี้ยงดิอยากเลี้ยงแมวอยากเลี้ยงกระต่ายด้วย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องเลี้ยงแมว
กระต่ายครั้งที่แล้วเราตายหมดเลยอ่ะเราจะเอามาขี่หัว
กระต่ายเออ ใช่โดนโดนหมีกินหมดเลย
ใช่มี
แล้ว
มีน้องบอกว่าขี่หัวได้นะพี่นี่เดี๋ยวเราต้องเอามาขี่หัวให้ได้ถ้าเราเจอนะ
ขี่หัว ได้เลย น่าสนใจ
กระต่ายขี่หัวเออกระต่ายขี่หัว
กระต่าย ขี่หัว
กระต่ายขี่หัว
ขี่หัวพูดดี
ลงไป ทำการต่อรั้ว
ๆลงลงไปทำคอกพี่กัน
ทำคอกพี่กัน คอกพี่แอร์
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่กันอ่ะจะอยู่ใต้น้ำไงพี่พี่กันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
นี่ไง ถ้าถ้าจะพูดขนาดนี้ก็ด่าผมเลยก็ได้นะครับ
พี่กันเคยบอกว่าเป็นคนลูกครึ่งไง
อ๋อเป็นลูกครึ่งก็เป็นคนลูกครึ่งที่แบบลูกครึ่งแบบไทยอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
พูดงี้ด่าผมเลยก็ได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่
เอาเรายังมีแบบ ความเกรงใจกันอยู่
อ๋อใช่ไหมแล้วอีกหน่อยใช่ไหมอีกสักเดือนสองเดือนแล้วค่อยแบบ โตตรง
เดือนสองเดือนก็ ด่าเลย
<laughs> จริงเหรอนี่นี่ยังมีความเกรงใจอยู่จริงๆใช่ไหม
เออนี่เกรงใจจริงๆเอ้ามีตรงไหนบ้างที่ไม่เกรงใจ
จริงเหรอไม่อยากเชื่อ ตรงนี้แหละนะจุดจุดเนี้ยที่บอกว่าผมเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย
นิดหน่อยเองนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยผมมีหลุมอากาศอยู่ใต้น้ำผมรู้สึกดีมาก
หลุมอากาศเหรอ
หลุมอากาศรั้วเนี่ย ผมสามารถไปหายใจในรั้วได้โคตรดี
เดี๋ยวเราต้อง อ่าใช่ฮะมันเป็นเทคนิค
เป็น Minecraft ที่ epic มาก
ไหมครับหายใจใต้น้ำโดยการใช้ประตูกับรั้วไม้อะไรพวกเนี้ย
เออโคตรโคตร peak
ทำไมโค้งมีความ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่าศิลปะนะครับ
ศิลปะแน่นอนรู้เลยทำไมอาจารย์อาจารย์ถึงให้
อย่างที่ผม เออ
เจ็ด
<laughs> อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงครับ
<laughs> อาจารย์เขาเข้าไม่ถึงไง
เออเขาไม่ถึงความเป็นศิลปะในตัวผมไงเขาไม่รู้ไง
ใช่ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดใช่ไหมล่ะใครเป็นคนกำหนดว่าอย่างนี้สวย
ใช่ เออ
อยู่ที่ความชอบของคนเราเว้ย
ใช่ไหม
เออ
เออถ้าอาจารย์ดูอยู่อาจารย์คงจะเกลียดกูเลยอะแบบ
<laughs> เออรอให้น้องๆบอกเอาละกันว่าแบบ คิดยังไงกับรั้วพี่กัน
เออ เอาอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่ยังไงก็ให้น้องแสดงความคิดเห็นไง
คิดยังไงกับฟาร์มจระเข้มันต้องโดยองค์รวมไง
อ๋อ ต้องดูโดยรวมใช่ไหมฟาร์มจระเข้ของเราอะไรอย่างงี้
เออ ต้องแบบฉุดๆกันหน่อยไม่ใช่แบบรั้วผมอะไรอย่างงี้ไม่ได้
ดู <laughs> อ๋อต้องดูดูด้วยกันอ่าได้จัดไป
เออเผื่อแอร์กีแบบมีความสามารถในด้าน ศิลปะอะไรอย่างงี้จะได้ฉุดๆกันขึ้นบ้าง
เออสุดๆด้วยกันช่วยกันได้สะพานมันค่อนข้างตรงนิดหนึ่งนี่แหละแต่ว่ามันก็แบบ โอเคอยู่
ก็โอเคโอเคอยู่
เออก็ใช้ได้อยู่อะนะ เอ้าไม้หมดสะพานโคตรไกลเลย
เออ
อ้อมไกลมาก
ถ้าทำแบบเป็นส่วนโค้งขึ้นไปอีกมันจะสูงไปใช่ไหมก็เลยเอาแบบตรงๆดีกว่า
มันมันจะสูงไป
อืม
อย่างนี้แหละ
นี่คือสะพาน เอลเกต
ใช่แล้วเอลเกต
ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> พูดมั่ว
มันตรงไปหน่อยบอกว่าสะพาน
สะพานสู่ดอกไม้อันพรั่งพรึง
อันพังพึงก็
<laughs> ถ้าจะพูดแบบติดขัดขนาดนี้ผมจะพูดว่าสะพรั่งสะพรึง
เออสะพานมันตรงตรง สะพังสะพรึง
เออแต่เป็นสะพรั่งพรึง
สะพานมันก็ตรงไปหน่อยนะแต่ว่าผมว่ามันก็ ก็โอเคนะ
เอื้อโอ้โหโดนโดน
โดนอะไร
เอื้อ
อ้าวไหนเงี้ยเขาไม่ยอมนอนเนี่ยดื้อ
โดนยิง จมน้ำ ใครยิง
มา
ใครยิงกู
เจลตันยิง
กูจะกลับไปแก้แค้น
เอ้ยผมหนาว หนาวแล้วพี่กัน
เฮ้ยผมตายในน้ำอ่ะผมไม่รู้ว่า
อ้าวของหายเนี่ยต้องนอนต้องนอนไม่งั้นหาเจอเอ้าฮีตเตอร์อยู่ไหนพี่กัน
ของผมอยู่ไหน ฮีเตอร์อยู่ <laughs> สะพาน
เอากลับมาเดี๋ยวนี้จะไม่มีตัวอะไรเกิดใช่ไหมบริเวณบ้านเรา
นี่ผมเปิดฮีเตอร์ให้แล้วในบ้าน
ยอดเยี่ยมเลยทันหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะทันเอือ
อุ๊ยตัวแตกแทนแทนแทน
เออพี่กันใช้ไง
อะไรวะ
ตายเลย
ผมอุตส่าห์เอามาให้
นอนกันเถอะ มาเราจะไปจับไอ้เข้กันปะงั้นเราจะจับจระเข้ด้วยวิธีไหน
วิธีเดินไปจับมัน
เดินไปจับมันมานำเลยลูกพี่
สร้างเรือดิ
มาผมสร้างมาละ
สร้างให้ผมด้วยเด้อขอบคุณครับ
สร้างมาสร้างให้แล้วสร้างให้แล้วเดี๋ยวเราไป
ดีมากเแอกินี่เป็นคนดี
เราจะนั่งซ้อนสอง
ไม่ต้องบอกก็สร้างให้
มาแล้วจ้า แล้วเรายังไม่มีท่าเรือเลยไม่เป็นไรฮะ
ถ้าเรือเราจะสร้างให้อลังการกว่าเดิม
ใช่เลยอันเก่านี่หายไปแล้วขึ้นมาเลย
Let's go
ไป
Let's go down ค่อยๆไปนะครับ
เราจะหาจระเข้ใช่ไหม
อย่าไปเร็วมากนะครับผมอาจจะกระตุกได้
ได้ฮะนี่ไง
ไหนน้องขายังเฮ้ยจระเข้เอาละครับจังหวะนี้ผมจะเป็นคนไปลากเองวู
เนี่ย เอาละครับยังไงดี อุ้ยอุ้ยมาแล้วทึนทึนทึน
้ ทึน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 ยังไงวะไม่เห็นมาเลย
เพลงสมัยก่อน นี่ไงมันมันเล็งผมว่ะอุ้ยอุ้ย งามงาม
เฮ้ย งั้นขับเรือหนีดิ
เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ กี่ชาติถึงอ่ะ
โคตรแย่
อ่ะพี่การเอาเรืออีกลำหนึ่งไป เอาไปล่อไอ้จระเข้ตรงผมเห็นอยู่สองสามตัวตรงนั้นน่ะ ลากมาทีละหลายๆตัวเลยก็ได้นะ
ชนบัวแตกเลยอ่ะโอ้ยโคตรเท่
พี่พี่ วัววัวแตก บัวแตกเหรอ
เออชนเอาขับเรือชนเรือเอ้ยชนบัวแตกเลย ปาก
อ่าครับบัวแตกแล้วบัวก็หายเลยนะ
ใช่
อ้าวแล้วงี้บัวก็สูญพันธุ์นะเดี๋ยวพี่กัน
เดี๋ยวก็มาเรือบัว
อ๋อมันลอยเข้าตัวเลย
โอ้โห
บัวลิลลี่บัวลิลลี่
ถ้าแกจะเดินช้ากันขนาดนี้นะไอ้จระเข้
อันนี้มันว่ายน้ำไม่ใช่เหรอ
เออแกไปฝึกว่ายน้ำมาใหม่ได้ไหม
ช้ามากอ่ะ
ถอยเรือไปชนมันดิ
แล้วมันเนียนด้วยนะมันอยู่ในน้ำแล้วมันเนียนมาก
มันจะกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกัดสามเลยอุ้ยเจ็บเจ็บ
สามแล้วเหรอสามหัวใจอ่ะหรือยังไง
ไม่รู้อ่ะก็ขึ้นเลขสามอ่ะจะลอง
อ๋อก็หัวใจขึ้นไงเลขสาม
เป็นการจับจระเข้ที่ตื่นเต้นมา
เฮ้ย
ก
มีความแบบน่าตื่นเต้น
โคตรสโลลี่
อ๋อมัน อ๋อมันอยู่ตรงนี้พิการจระเข้มันเข้ามาไม่ได้อะ
รูเล็กไปไงเปิดรูไปกันเลยฮะ แล้วเราก็ลากเข้าไปข้างให้อยู่ในใน
เปิดรูไว้เลย
อีกตัวมาแล้วอีกตัวมาแล้ว
ไม่เอาหน้า เอ้ยอย่ากัดไม่เอาไม่เอาอ่ะสักกี่ตัวดิสักห้าหกตัวอยู่ไหม
ก็ได้ครับ
ก็ได้แก๊ป
มาแล้วโอ้โหลอดใต้น้ำมาเลยโอ้โห
รอดมาแล้ว
มาเร็วโอ้ยเราสามารถล่องเรือ ผ่านสะพานได้ด้วยนะโคตรเจ๋ง
ใช่บอกเลยว่าทำมาเพื่อการนี้ มันจะงาบให้ได้ใช่ไหมเนี่ยจระเข้
ใช่ระวังนะครับ
เออ
เราจะต้องแว้นเรือหนี
เราต้องพาไปถ้าเกิดผมวิ่งไปไกลมันจะตัวนี้มันจะหันหันไปหาพี่กันเลยเนี่ยลองไปไกลๆดิ
แม
แหม
น
ผมชนใบบัวพังหมดเลยมันจะโดนไอ้เข้งาบไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยตกใจ
อะไรวะ
<laughs> ตกใจพี่กัน
ตกใจผมเลยผมไม่ใช่ไอ้เข้นะครับ
เออนึกนึกนึกว่าไอ้เข้ไง
มันอยู่ข้างในแล้วใช่ไหมดีมาก
ผมเนี่ยอยู่ข้างในจะโดนงาบเอา
โดนหลอกโอ้ไอ้กี่
นี่มันกรงจระเข้นะ
อุ้ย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 มันกัดได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยปิรันย่าอุ้ย
กัดดิ แล้วปิรันย่าเหรอ
มาเป็นฝูงเลย
ไหน
อุ้ยหันหลังกลับมาครับ
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
โอ้โห
ไหนไหนไหน
พระเจ้า
น่านน้ำนี่มันเป็นบึงฮะต้องระวัง ในบึงมักจะมี
มีปลาปิรันย่า
ปิรันย่าไอเคไอเฮมีนกด้วย
นี่ นี่ไงพังหมดแล้วเนี่ยใบบัว
ใบบัวเออพังหมดสูญพันธุ์แน่นอน วัวนี่สูญพันธุ์แน่
ไปไหนแล้วปิรันย่าเมื่อกี้มาเป็นฝูงอะไรแต่บอกนั่นไงเห็นปะ
ๆไหนอะ
นี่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 
ไหนเอ่ย
ได้อยู่กันเป็นฝูงอุ้ย
อ๋อเออว่ะพี่การลองโดดลงไปไหม
บ้านเหรอ
<laughs> กลายเป็นอาหารแน่นอนโอชะ
ดีนะมันยังกินเราไม่ได้เพราะเราอยู่บนเรือ
เออลองลงเรือเปล่า
อุ้ยไอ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 ชั่ว
<laughs>
ดูแอกิมันนิสัยไม่ดีโคตรแย่
เอ้ยพี่กันเรือเรือรั่ว
เรือรั่วอะไรล่ะ
เออเรือรั่วเรือรั่วแล้วดูดิมันค่อยๆจม
เรือไม่รั่วเรือไม่รั่ว
ดูดิน้ำเข้าเรือพี่กันแล้วดูดิ
ไม่ใช่มั่วแล้ว
ใช่เปล่า
แอกิแม่งโคตรแย่บอกเลย
ทำไมมีไอ้นั่นน่ะ
ไหนไม่มี
ใช่เปล่า
ไม่มี อะไรล่ะอะไรล่ะ
อย่าเอ้ยอย่าอย่า
อะไรล่ะเอาสละเรือทำไมวะเนี่ยกู
เอ้ยพี่กัน เดี๋ยวเรือผมอยู่ไหน้
ไปแล ว
อ๋อเรือเข้าตัวเข้าเข้าตัวผมเรียบร้อยอย่าอย่ามาแกล้ง ไม่เอา
อะไรวะเขาไม่แกล้งเราก่อนเลย
<laughs>
พอตัวเอง
เอ้ยเราได้แค่กี่ตัวเนี่ย
ล่มมันรู้เรื่องได้สองตัวไง แอะแอะแน่
<laughs>
แน่
เออ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
สองตัว
เอออ่ะรีบไปไปไหนอะ
หาเพิ่ม หาไอ้เข้ไงหาไอ้เข้เพิ่ม
โคตรทำลายบัวปัง
สูญพันธุ์แน่นอน
ปังเฮ้ยต้นดูดิต้นไม้สีขาว
ไปบัวทางนี้อุ้ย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 จระเข้กัดอุ้ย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 เออ
ตายตายตาย
ไม่รู้ไม่เห็นน่ะ อะไรเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นว่ามีจระเข้อยู่ มันเนียนมาก
ขับเรือไปชนโคตรแย่
เออเป็นเรือแบบชนติดไอ้เข้อะไรก็แบบ
ของไม่แตกเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยผมเกิด
ตามผมอยู่
อะไรอะไรคือผมจมน้ำแล้วของผมก็อยู่ใต้น้ำไงหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก หายใจอึกอุ้ยมืดแล้วนี่นาพี่
มืดแล้ว
เอาแล้วไงอะไรเนี่ยแล้วผมอยู่ใต้น้ำตอนกลางคืนคนเดียว
เฮ้ยผมก็อยู่ด้วย
แล้วแล้วผมมองไม่เห็นอะไรเลย
น่าสงสารเขาขนับ
ผมไม่มีช้อนอะผมหาของไม่เจอ พี่การมางมของให้หน่อย
งบของ
มีช้อนมีช้อนสักอันไหม
ทอสักอันไม่มีเลยครับ
เอ้า
ทำทำทำชนทำชนเนี่ย
อ๋อตามหลังอยู่ <laughs>
ทำชน อยากให้ผมโดนกัดตายอะดิอยากมีเพื่อนอะดิ
ไม่ผมมาจอดดูเฉยๆว่าแบบ พี่กันทำอะไร
เอ๊ะเอ๊ะชนชน
<laughs> เนี่ยวันนี้บอกดีบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มันอยู่ข้างหลังนะเนี่ยระวังนะเว้ย
<laughs> เอ้ย มองแล้วไม่เห็นเลยว่ะไปหาเพิ่มกันจะเห็นได้ไงว่าจระเข้อยู่ตรงไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
มาแล้วหรือ ถ้าผมทีพีไปนี่จะโดนง่าไหมเนี่ย
ลองดิ
<laughs> ไม่เอาอะของเพิ่งหายไป
เอาก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนี่
จะมี part ไหนไหมที่ไม่ตายกัน
เฮ้ย part นี้เออก็ตายกันไปหลายรอบแล้วดีกว่า
<laughs> ตายเพราะอะไรมั่งไง
ตายเพราะร้อนบ้างตัวฮิบ้างอะไร
เออร้อนบ้างตัวเฮ่บ้างโดนไอ้เข้งาบบ้าง
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เหรอเพื่อน
ไหน
ไอ้เคเวลาขึ้นบกแม่งเดินเร็ว โอ้ยอุ้ยเดินเร็วมากเดินเร็วมากขึ้นบกอ่ะ
เค ขึ้นบกแล้วเหรอ
เออ เหมือนมันจะมีบกเล็กๆอ่ะมันเดินเร็วมาก
ระวังนะฮะ อะไรไอ้เคที่เหลือหายไปไหนหมดแล้วอะ
เฮ้ยระวังโดนกัดนะน่ะอยู่ใกล้
แหม อุ้ย ไกลมาก โอเคเรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่าแล้วเรามาดูตอนเช้ากัน
เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหฟาร์มจระเข้ของเราไง
โอ้โหฟ้าโอ๊ย
ยอดอ่ะอุ้ยกัดขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ
ฟ้ามันโคตร เอ้ยโอ้โห
คุณโดนอะไรอ่ะ
สะพานเอ้ยจริงไหมเนี่ยมันกัดข้ามสะพานเลยมั้ยเนี่ย
เยสกัดตรงนี้ได้ด้วยเหรอโหดจังไหนอะผมไม่เห็นโดนเลย
เออ สงสัยมันเล็งผมยังไง
โคตรโหด
นะก็ฟาร์มจระเข้เสร็จแล้วนะฮะเป็นฟาร์มที่แบบ
ใช
โอ้โหโคตรให่ญ่
ใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากแล้วก็มีสะพานข้ามไปสู่ดินแดนซากุระนะ
ใช่ดินแดนซากุระ
ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าคราวหน้าจะทำอะไรกับดินแดนนี้อ่า
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
วันนี้ก็มาแบบสั้นๆให้เด็กได้เห็นจระเข้แบบตัวจริงๆเป็นๆอย่างที่น้องบอกอยากเห็น
ใช่ เพราะว่า น้องๆเขาอยากดูจระเข้กันไง
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
โอเคก็หวังว่าจะถูกใจนะครับนะโอ้โห ทั้งสะพานนะครับแล้วก็บรรยากาศแล้วก็การล่าจระเข้
ใช่อาจจะไม่เห็นจระเข้เท่าไหร่เพราะมันไปใต้สะพานหมดแล้ว
ใช่นี่ไงเนี่ยมาดูบนบกตรงนี้ก็เห็นนะเอกิ
เนี่ยผมกลัวว่าผมจะข้ามสะพานแล้วตายเนี่ย <laughs> สะพานเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว อ่านี่
นี่นะจระเข้ตัวจริงเสียงจริง
ใช่แล้วนะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกันใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ
ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ใน
ใช่แล้ว
part หน้านะครับอยากให้ทำอะไรเม้นไว้เลยใต้ description เอ้ย <laughs> ใต้คำใต้คอมเมนต์ดิก็ถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรก็เม้นไว้ ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเย
ไปครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
้บ๊ายบาย
เย้
แน่แน่แน่จะแกล้งเราเรารู้